อากาศร้อนแบบนี้จะให้เย็นยังไงไหว หากร้อนจากภายในก็ต้องปรับจากภายนอก ถ้าร้อนจากภายนอกก็ต้องปรับจากภายใน แต่ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องลองรักษาหลายๆทาง ว้า ทำไมถึงหาฉันเจอ อีกแล้วล่ะ หลีกไปหลีกไป ใจเย็นสิ เดี๋ยวธาตุไฟก็แตกหรอก ดู ฟัง รับรู้ เตะ อ้ายสภาพดูไม่ค่อยดีเลย แต่ก็นะ ฉันรู้มันอาจจะเจ็บหน่อยๆ แต่ถ้ามันแก้ปัญหาได้ก็ถือว่าดี เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นเอง ว่ามีอะไรอยู่ใน ใบสั่งยา เอาล่ะ กลับได้แล้วล่ะ ว้า ฮึ่ม